นี่เป็นเมรุเผาศพระบบอัตโนมัตินะครับใช้น้ำมันนะครับ กำลังดูดน้ำมันเข้าเตา กี่ลิตรนะพี่หมู จักลิตรเด็ดม้วนหนึ่ง60
ถ้าโควิดไม่พอดอก
โอ้ ปั่นรถยนต์ถังหนึ่งอะนะ
ถ้าโควิดไม่พอดอก โควิดต้อง80
อ๋อโควิด80นี่เติมน้ำมัน60 ลิตรนะครับ ไดนาโมปั่นเข้าไปอยู่
น้ำมันก็แพงเนาะ
น้ำมันนะครับประมาณ60 ลิตรนะครับ เป็นมอเตอร์นะครับปั่นเข้ามาเก็บไว้ข้างเตาเผาศพนะครับ
เออต้องล้างกระบะก่อนถ้าเราเคลียร์กระดูกลงงานงอกเลยเราต้องพอเผาเสร็จเราต้องดู
อ๋อ กระดูกพอนั้นปุ๊บเคลียร์จากข้างในมันลงตรงนี้
เออ
อ๋อแล้วก็มาเก็บกระดูกตรงนี้
แล้ว เออแต่ถ้ามันมีน้ำเหลืองเราพอเผาเสร็จเราต้องดูก่อน
อ๋อ
ว่ามันมีน้ำเหลืองน้ำอะไรในกระบะไหม ถ้ามีเราต้องจัดการทันทีเลย
แต่ว่าควันข้างบนออกไปทางนู้นใช่ไหมปล่องบนอ๋อโอเคนะครับผมประมาณนี้เมนออโต้นะครับ
ใช่
วัดบึงชวนนะครับ
ไม่ต้องเอาใส่นะเอาไว้ที่นั่น ใครไม่มีเขาจะได้มาเอา เอาใส่จานข้าวหวาน
ควันขึ้นนิดๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับเป็นเมรุไฟฟ้านะครับใช้ระบบน้ำมันดีเซลนะครับในการเผานะครับ วันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ